โหดูต้นมะพร้าวต้นนี้สิคะ มีเอ็นด้วยลูกดกอีกต่างหาก
เป็นสถานีรถไฟฟ้านะคะอันนี้
สองโรงแรมอยู่ติดกันเลยนะคะ
สวัสดีเพื่อนพี่น้องที่รักทุกท่านค่ะ คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ หลังจากที่เราไปเดินรอบเมืองนะคะ ซึ่งตอนนั้นเราเดินค่าเวลาเท่านั้นเองค่ะ คือรอเข้าเช็คอินนะคะ เพราะเรามาก่อนเวลาเนาะ แต่หลังจากนั้นนะคะ รู้สึกว่าจะกระหายน้ำมากๆเลยค่ะ คือตอนแรกนะไม่รู้สึกหิวนะคะ แต่พอเจออากาศร้อนหนักๆเข้าโห เหมือนจะเป็น heat stroke เลยนะ แล้วหลังจากที่เช็คอินเรียบร้อยนะคะ ไม่รอที่จะเอากระเป๋าขึ้นนะคะ ขึ้นตรงมาที่ <laughs> โรงแรมชั้นบนเลยนะคะ เพื่อที่จะเข้ามาดื่มน้ำในห้องนั่นเองค่ะ
1224 here. E
Oh, no, it's not the swimming pool. <laughs> There's
เห็นโรงแรมพูลแมนใกล้ๆนะคะ
ก็มีน้ำให้ดื่มนะคะ แต่ว่าไม่มีกาแฟนะคะ ไม่มีการน้ำร้อน แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราขอเขาได้ค่ะ พี่แฟนพี่ธนัทก็ขอ
2 คืนนะคะ 3,000 กว่าบาทค่ะ น่ารักเชียว ลองนอนแล้ว คงจะเหนื่อยค่ะ วันนี้เดิน
แฟนมิตรนัทมาถึงก็ คอมพิวเตอร์ก่อนเลยนะคะ search หาที่ท่องเที่ยวค่ะ โรงแรมโฆษะนะคะ ก็มีมานานแล้วนะคะ เหมือนกับเป็นโรงแรมที่อยู่ประจำจังหวัดขอนแก่นเลยก็ว่าได้อยู่กลางใจเมืองเลยค่ะ ด้านหน้าก็จะมีซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ โรงแรมนี้ใหญ่มากแล้วก็มีหลายราคาด้วยนะคะ แต่เราก็เลือกนะคะ ราคาที่พอเหมาะกับตัวเอง แล้วก็รวมอาหารเช้าเนี่ยค่ะ ห้องอาหารนะคะ โอโถงทีเดียวเลยค่ะ มีทั้งด้านนอกด้านในนะคะ โรงแรมเขามีห้องอาหารเยอะนะคะ อันนี้เป็นด้านในสำหรับแขกทั่วไปอะค่ะ โรงแรมมีที่จอดรถอย่างดีเลยนะคะ แต่ว่าแฟนพี่ธนัทเนี่ยเขาจะจอดไว้ด้านหน้าค่ะ อยู่ตรงข้ามกับซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะคะ ซึ่งซูเปอร์มาร์เก็ตนั้นก็เชื่อมต่อกับโรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งนะคะ ชื่อโรงแรมขอนแก่นค่ะ และนี่ก็เป็นด้านหน้านะคะ ส่วนด้านข้างค่ะ มีผับบาร์ฝรั่งนี่เยอะมากเลยทีเดียวค่ะ
ร้านโน้นนะฝรั่งเยอะมากเลยค่ะเนี่ยร้านเนี้ยค่ะ เข้าไปตอนแรกไม่กล้าถ่ายเนาะเพราะว่าคนเยอะ ก็จะมีทั้งหมด3โรงแรมนะคะ มีขอนแก่น แล้วก็มี พูแมนฝั่งซ้าย แล้วก็มีโรงแรมที่ธนัทอยู่นะคือโคสานะคะ ตอนนี้เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ ฝรั่งพาเดินค่ะ โอ้ยเนาะสเต็กเฮาส์นะคะ คล้ายๆซอยสัมพันธมิตรที่อุดรเลยนะคะเนี่ย
I do a
ก็มีผับบาร์มีบาร์
couple.
พี่ธนัทก็ดื่มน้ำส้มไปแก้วหนึ่งนะคะแล้วต่อจากนั้นก็ทิ้งฝรั่งไว้ในบาร์ตามสเต็ปทุกครั้งนะคะ ที่เวลาไปเที่ยวเนี่ยจะทิ้งเขาไว้ในบาร์แล้วตัวเองก็เดินช้อปปิ้งค่ะ
เนี่ยก็โคสาเขามีสองเนี่ยค่ะ มีตึกเดียวหรือสองตึกพี่นายอ๋ออันนั้นอีกอะไรอีกก็ไม่รู้นะคะเนี่ย มีบาร์อยู่ข้างๆนะแต่ว่าเราใกล้เกลือกินด่างนะคะ ก็คือว่า มางี้ เนี่ยแฟนพี่ธนัททิ้งแฟนไว้ที่บาร์เนี่ยค่ะ ตรงนี้มีทั้งหมด 5-6 บาร์เลยนะคะ ในซอยนี้ค่ะ ใกล้ๆกับโรงแรมพูแมนนะคะ มาที่ตึกขอนแก่นโฮเทลนะคะ ข้างล่างเขาจะคล้ายๆ Terminal 21 เลยนะ เขาจะเป็น shop อย่างนี้ค่ะ เนี่ย เราเดินไปดูนะคะว่าเขามีอะไรบ้าง
ตอนกลางคืนบรรยากาศตรงนี้ดีมากๆค่ะ และเดี๋ยวยังไงจะแชร์ให้ชมในคลิปถัดไปนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็จะขายของให้นักท่องเที่ยวนั่นแหละค่ะ เนี่ยค่ะ โคสาเนี่ยคนเยอะมากเลยนะคะ ทุกคน ส่วนใหญ่จะเป็นต่างชาตินะคะ เนี่ยเดินมาเต็มไปหมดเลยค่ะ ก็จะมีร้านอาหารด้วยนะคะ อู้ น่าทานเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยล่ะค่ะ โรงแรมที่พี่ธนัทพักอยู่นะคะ
เนี่ยค่ะ ตรงข้ามโรงแรมที่พี่ธนัทพักนะคะ ก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต มีทั้งหมดหลายชั้นเลยทีเดียวค่ะ
ร้านขายเสื้อผ้านะคะ อ๋อ เป็นแบบนี้ จริงเขามีหลายชั้นมากๆเลยนะคะ เออนะ
Yoga.
นี่ก็เป็นบาร์เมื่อคืนนี้เราไปที่นี่กันค่ะเนี่ย บริเวณนี้เลยนะคะ บาร์ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาอะไรเป็นบาร์ นี่ก็ชื่อบาร์นะคะเนี่ย บาร์เยอะค่ะ บาร์บริเวณนี้ แล้วพอเลี้ยวซ้ายมาทางพูแมนเนี่ยนะคะ ตรงเนี้ย โอ้โห บาร์เป็นแถวตลอดแนวเลย ฝรั่งนี่เพียบเลยอะค่ะ และนี่คืออาหารเช้านะคะ ซึ่งเรา book ห้องเราก็รวมอาหารเช้าไปด้วย อาหารนี่เยอะแยะเลยทีเดียวค่ะ พี่ธนัทก็เลือกตามสไตล์ที่ตัวเองชอบอะค่ะ
อาหารเช้านะคะ จริงๆมีเยอะแยะไปหมดละค่ะ แต่ว่า ไม่ค่อยหิวอะค่ะทุกคน ตบท้ายด้วย สลัดนะคะ ใช้จานเดิมนะคะ สงสารพนักงาน อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
พี่ธนัททานเสร็จก่อนนะคะ ก็รีบออกมาข้างนอกนะคะ เพื่อที่จะมาถ่ายรูปนะคะ รอให้แฟนนั่งทานอยู่คนเดียวด้านในนู้นนะคะ เพราะเนื่องจากว่าแฟนพี่ธนัทเนี่ยก็จะเป็นคนทานอาหารช้านะคะ ตัวพี่ธนัทเองก็ห่วงแต่จะถ่ายภาพ ก็เลยพามาดูปลานะคะ ซึ่งอยู่ด้านข้างเนี่ยค่ะ ทางซ้ายมือของพี่ธนัทเนี่ยก็ยังจะเป็นร้านอาหารหรือว่าเป็นห้องอาหารด้วยนะคะ
ปลาสวยมากๆเลยนะคะทุกคน โห
ส่วนทางด้านขวามือนะคะ เราขึ้นชั้น2ไปนะคะ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำพร้อมกับบาร์ และก็บรรยากาศ โอ้โห สุดยอดมากๆเลยค่ะ
ไม่มีคนว่ายนะคะ ตอนนี้ ยังเช้าอยู่เนาะ นี่ก็โรงแรมพูแมน แล้วถัดมาก็อันนี้เลยนะคะ ขอนแก่นโฮเทล เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นของเรานะคะที่พักอยู่ โอ้ มีบาร์เบียร์ด้วย เนี่ยค่ะ บาร์เบียร์ เนี่ย คือนั่ง drink ได้เลยนะคะ ไม่น่าหรอเมื่อคืนแฟนเขาบอกอยู่ ว่า เราไปที่สระว่ายน้ำกันไหม ที่นั้นก็เอ๊ะ มาทำไมสระว่ายน้ำตอนกลางคืน ที่ไหนได้เขามีบาร์เบียร์ <laughs> เนี่ยค่ะ ร้านอาหารอยู่ข้างล่างค่ะ ที่เราทานเมื่อเช้าเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าโรงแรมนะคะ เนี่ย สะอาดสะอ้านดีค่ะ โอ้โห ดูต้นมะพร้าวต้นนี้สิคะ มีเอ็นด้วย ลูกดกอีกต่างหาก เออเฮ้อ ขอนแก่นไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ แต่ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วล่ะค่ะ ขอนแก่นอุดรเนี่ย นักท่องเที่ยวเยอะนะคะ พี่ธนัทนี่เห็นวันนี้สุดยอดมากเลยนะคะ เห็นชาวต่างชาติฝรั่งนะคะ ตอนนั้นพี่ธนัทไปช้อปปิ้งในห้างแฟนบอกว่า โหฝรั่งเดินประมาณ 20 กว่าคนเข้ามาเป็นกลุ่มเลยนะคะ แสดงว่าเขาก็ popular ไม่เบาทีเดียว Snooker club อ๋อ เป็นสนุกเกอร์นะคะอันนี้ ร้านขายของนะคะ ที่โรงแรมค่ะ
You mean that sort of
เย่สวยสวยนะคะ
Things like this.
อ๋อ for China this one China restaurant
Chinese restaurant.
Yeah ดูข้างในนะคะ อ๋อ โอ้โห ที่เห็นอยู่นี่นะคะ เนี่ย ก็เป็นสถานีรถไฟฟ้านะคะ อันนี้ และนี่ก็รถไฟฟ้าทางรถไฟฟ้านะคะ ยาวไปนู่นทางด้านขวามือนะคะ นี่ก็เป็นสถานีของเขา ที่เห็นเป็นพระเจดีย์นั่นก็เป็นศาลหลักเมืองค่ะ นี่ก็เป็นสถานีนะคะ เนี่ยค่ะ
3โรงแรมที่อยู่กลางใจเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะก็จะมีหลายโรงแรมนะคะ เอาเป็นว่าบริเวณที่พี่ธนัทอยู่เนี่ยก็จะมีพูลแมนขอนแก่น แล้วก็โคสะคือโรงแรมที่พี่ธนัทพักอยู่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะว่าด้านรอบๆนะคะ บริเวณรอบๆนี่ก็จะมีผับบาร์เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะคะ เรียกว่าครบวงจรเลยทีเดียวค่ะ